สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยประเมินทิศทางอุตสาหกรรมยานยนต์ปี 2567 ยังคงเติบโตต่อเนื่อง สินค้าหลักยังคงเป็นการผลิตรถยนต์สันดาปภายในเพื่อส่งออกและขายในประเทศ แม้เวลานี้จะมีค่ายรถยนต์ไฟฟ้าจากต่างประเทศหลายรายได้นำรถยนต์ไฟฟ้ามาจำหน่ายในไทย และได้ขอรับการส่งเสริมการลงทุนเพื่อตั้งโรงงานในไทย ซึ่งจะเริ่มผลิตได้ตั้งแต่กลางปีนี้เป็นต้นไป คาดว่ารถยนต์ไฟฟ้าจะมีส่วนแบ่งตลาดมากขึ้นเป็น 12-15% จากมาตรการส่งเสริมการใช้รถยนต์ไฟฟ้า EV 3.5 ระยะที่ 2 โดยเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 2 มกราคมที่ผ่านมา ทางด้านคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI รายงานว่าปัจจุบันมีผู้ผลิตรถยนต์ที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนจาก BOI ในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ BEV รวม 16 ราย เงินลงทุนรวมกันกว่า 39,500 ล้านบาท กำลังการผลิตเต็มที่รวมกัน 359,000 คันต่อปี ส่วนการผลิตรถกระบะไฟฟ้าในประเทศไทยทั้ง Toyota Isuzu และ Mitsubishi อยู่ในขั้นดำเนินการตามที่เคยรายงานไปแล้วนั้น ล่าสุดมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดออกมาเปิดเผยความคืบหน้าในการใช้ไทยเป็นฐานการผลิตอีซูซุกระบะไฟฟ้า EV เพื่อส่งไปขายตลาดยุโรปในปี 2568 ปัจจุบันอีซูซุทดสอบปิกอัพไฟฟ้า EV อยู่และคาดว่าจะผลิตเพื่อส่งออกไปขายที่ตลาดยุโรปก่อนและจะส่งทำตลาดในประเทศอื่นต่อไปสำหรับประเทศไทยอีซูซุประเมินว่าไม่เห็นความต้องการของลูกค้าสำหรับปิกอัพไฟฟ้าเลยดังนั้นจึงมองว่ายังไม่ถึงเวลาในการแนะนำรถปิกอัพไฟฟ้าในตลาดประเทศไทยในระยะเวลาอันใกล้นี้